ครับ
จมน้อยกว่า
เจ็ดแถววิ่งเลย
จริงๆวิ่งอะพูดไอเดียเพราะว่า
นั่นแหละ
มันเหมือนลอยไง
แต่ you ลื่นล้มทีไม่คุ้มเลยเปล่า
หน้าล้มไปแล้ว
ถ้าช้าๆมันจะซิง เนี่ยจริงๆลุงว่าลุงโดนอะไรบาดแล้วนะ
นิ้วเหรอ
อะไรบาด
มันจะมีพวกเพรียงครับ
หรือมันคือหอยนี่จะ มันหอยหรือหิน
อ๋อหนูเดินเก่งแล้ว
ไม่เพราะถ้าเดินช้าแล้วมัน
ใช่ถ้าเดินช้าแล้วมันจะดูด ต้องรีบยก
กระดานไถยังไง
จับไปอย่างเดียวนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ ระวังถังด้วยถังเดียว